สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ 20 เอา20ละ12นะครับ วันอังคารที่ 12 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ถาดเหมือนเดิมนะฮะ มารีวิวให้ท่านได้เลือกกันนะครับ ไม้ถาดพวกนี้นะครับ ก็คือไม้ที่ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ไม้ที่ทำรากสวยๆเก็บไว้นะครับ นานแล้วนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาจำหน่ายก็คือ ดูนะฮะ พอถึงเวลาจำหน่ายก็คือเนี่ยผมปลูกไว้ตั้งนานนะท่านดูนานไม่นานนะครับ เนี่ยตั้งแต่ฝังไว้ขนาดนี้นะครับ แล้วรากเขาก็ขดพันกันนะครับ พันกันลงมานะครับจนขนาดนี้แล้วนะครับนะก็เป็นเกือบปีนะครับปลูกไว้เกือบปีแล้วนะครับยังได้โขดใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะฮะ ก็มีอยู่ประมาณ 23 ถาดนะครับ มารีวิวกันนะครับ ราคาก็ มีอยู่ 3 ราคานะครับ ราคา 600 บาทนะครับ 600 บาท มีอยู่ 16 ถาดนะครับ แล้วก็ราคา 750 บาทนะครับ ก็ 750 บาทก็จะเริ่มจากนี้ไปนะครับ จนมาถึงถาดที่ 21 นะครับ ถาดที่ 21 นะครับ ก็ 750 บาทนะครับ เนี่ย 750 บาทก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 5 ถาดนะครับ ก็เนื่องจากว่าโขดมันใหญ่นั่นเองนะครับ โขดมันใหญ่นะครับ แล้วก็สวดทรงท่านก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับนะฮะว่าสวดทรงมันจะดีไม่ดีนะครับ ดูนะฮะ มันดีทุกต้นนะครับ ดีทุกต้นใหญ่ทุกต้นนะครับนะ750 บาทรวมส่งแล้วนะครับ ส่งฟรีนะครับ แล้วก็จะมีถาดละ 1,000 นะครับ ถาดละ1,000นะครับ ก็คือได้ 3 ต้นนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ มันใหญ่นั่นเองนะครับนี่ ยังไงก็คุ้มนะครับ ได้พุ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลืองจักรพรรดินะครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่ ได้พุ่มแล้วนะครับ อันนี้หายแล้วเด้อนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อาจจะต้องกดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ได้พุ่มนะครับ อันนี้ก็โขดลีลานะครับ เห็นไหม นะครับ โขดลีลานะครับ 1,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใหญ่แล้วก็ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ได้โขดลีลาไปด้วยนะครับ ส่งฟรีนะครับ อ่ะเดี๋ยวพูดมากนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะกินไปเยอะนะครับ ก็คนที่สั่งวันเสาร์นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะได้รับนะครับ เพราะว่า ผมส่งไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับส่งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ถ้าบางคนไม่ได้รับนะครับ ก็อาจจะไปได้รับวันพฤหัสนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะหยุดนะครับ พรุ่งนี้หยุด นะครับ ก็คือไม้วันนี้นะครับจะไม่ได้ส่งวันนี้นะครับ จะส่งวันพฤหัสนะครับ นะฮะส่วนไม้คนที่สั่งวันเสาร์นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ นะก็จะได้รับวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้รับวันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ เขาหยุดวันนักขัตฤกษ์นะครับนะฮะ ก็จะท่านก็จะได้รับวันพฤหัสนะครับ เอามาดูถาดที่1กันนะครับ600 บาทนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ประเดิมกันเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ600 บาทนะครับ ใหญ่ไหม นะครับ ใครจะเอาไปนั่งแท่นนะครับ ใครจะเอาไปนั่งแท่นต้นนี้ยังไม่ได้นั่งนะครับ นี่นะฮะ ต้นนี้ยังไม่ได้นั่งนะครับเนี่ยค่าส่งก็ปาไปแล้วนะครับน่าจะ200-300นะ200น่าจะได้นะครับ150 150น่าประมาณนั้นนะฮะ ใครจะนั่งผมขายไปแล้วนะครับต้นนี้นะครับ600 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ มาถาดที่2นะครับ ถาดที่2นี่ก็จะมี4ต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือผมนั่งไว้แล้วนะครับนั่งไว้ประมาณสัก2ยอดนะครับส่วนในยอดที่เหลือเนี่ยท่านต้องไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงให้มันโตนะครับโตเท่านิ้วชี้หรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับแล้วก็ เอาไปลองหัดนั่งดูนะครับนี่นะครับอันนี้คือผมนั่งไว้แล้ว2ยอดนะ1 2นะครับส่วนพวกนี้ถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ยท่านต้องเลี้ยงให้มันใหญ่ๆนะครับก็ให้กันไป นี่1ต้นนะครับต้นนี้ถ้าโชคดีก็ได้โกลเด้นชิคาร่าไปนะครับนี่นะครับ นี่รากก็สวยๆอย่างนี้นะครับ นี่2ต้นที่2นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแถม อันนี้รากอันนี้ถือว่าแถมนะครับถือว่าแถมไปดอกสวยอยู่นะครับ นี่ ใครที่อยากได้ หลายๆต้นนะครับอันนี้ก็พุ่มสวยนะครับท่านดูนี่ อันนี้พุ่มสวยตกแต่งไปแล้วนะครับนี่ รากก็สวยนะครับไม่มีตำหนินะครับ อันนี้4ต้นนะครับถาดที่2นี่4ต้นเลยนะครับ 4ต้น600ส่งฟรีนะครับ มาถาดที่3นะครับ นี่ถาดที่3นะครับพอดีพื้นที่ก็คับแคบนะครับ ปึ๊บแป๊บหนึ่งนะฮะ พื้นที่คับแคบนะครับ ถาดที่3นี่มาอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้3ต้นนะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้หายแล้วนะครับ นะ มันหายแล้วนะครับ นะครับถาดที่3นะครับอันนี้ก็รากสวยในทองอุไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ทองอุไรนะครับถาดที่3นี่ นะครับนี่รากก็สวยนะครับ อันนี้ก็รากโขดก็สวยอีกนะครับเห็นไหม นะครับมีแต่โขดสวยๆนะครับเนี่ย นี่เห็นไหม600ส่งฟรีครับถาดที่3นะครับ <coughs> นี่ มีแต่สวยๆทั้งนั้นแหละครับ นี่ นะครับถาดที่3นะครับมาถาดที่4นะครับถาดที่4ถาดที่4นี่ก็ ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นดอก อันนี้จำไม่ได้นะครับน่าจะเป็น ออกโอรสประมาณนั้นนะครับส้มๆนี่เห็นไหมอ้วนๆเล็กๆนะครับ นะครับเห็นไหม สวยนะครับสวยไม่ใช่ไม่สวยนะครับไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นดอกสีแดงนะครับดอกสีแดงนะครับดูรากเขานะครับ นี่ก็สวยนะครับ อันนี้ก็สวยอีกนะครับอันนี้น่าจะเป็นสีแดง แต่คนละอย่างนะครับแดงคนละอย่างเด้อ บางครั้งมันก็แดงลายบางครั้งก็แดงซ้อนบางครั้งก็แดงยังไงนะครับอ้าว อันที่3นี่ก็600ส่งฟรีครับท่านพลาดถาดที่1ถาดที่2ถาดที่3ยังมีเหลือเยอะแยะนะครับถาดไหนท่านก็คุ้มนะครับเพราะว่าราคานี้นะครับท่านลองคำนวณดูนะครับแล้วก็ลากสวยๆอย่างนี้นะครับ นะถ้าท่านลองไปเดินเดินดูก็หาไม่ได้หรอกครับ ได้ก็อาจจะได้1ต้นประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่ๆนะครับอันนี้ดอกสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอันนี้ให้4ต้นนะครับเพราะว่า อันนี้ก็ เป็นไม้ที่แบบว่า เป็นไม้ อะไรอะ <coughs> รากยังไม่ใหญ่ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ตัดยอดไปแล้วนะครับ อันนี้ดอกน่าจะเป็นสีแดงนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น ดอกลายนะครับไอ้แฟนซีนะครับตัวนี้แฟนซีเด้อนะครับ ตัวนี้แฟนซีนะครับตัวนี้4ต้นนะครับ4ต้น4ต้น600ส่งฟรีนะครับมีเหลืองมีแดงมีแฟนซีนะครับนี่4ต้น ถาดที่5นะครับ4ต้นนะครับ มาถาดที่6นะครับถาดที่6เวลาบอกผมนะครับ ให้บอกถาดมาด้วยนะครับอันนี้ถาดที่6ใช่ไหม บางครั้งมันผ้าเนาะ ต้องลดแสงลงใช่ไหมถาดที่6นะครับ นี่นะครับ ถาดที่6ก็จะมี นี่นะครับ อ้วนๆนะครับ เห็นไหมไม้ทุกต้นเนี่ยผมตกแต่งไว้นะครับมันก็จะเป็นแตกพุ่มอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ดอกสวยนะครับดอกสีชมพูที่สวยๆนั่นแหละครับ อันนี้สีชมพูหัสดีพิงค์อันนี้ชมพูอมส้มนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แฝดคู่นะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ดอกสีอะไรนะครับ อ้าว3ต้น600ส่งฟรีนะครับ ถาดที่เท่าไหร่ถาดที่6นะครับมาถาดที่7นะครับ แป๊บหนึ่ง ชึบชึบ ถาดที่7นะครับนี่ก็จะเป็นรากแบบนี้เลยนะครับถาดที่7ชึบ ตั้งให้ดูหน่อยสิ ดอกสีเหลือง แล้วก็เหลืองคนละอย่างครับเหลืองจักรพรรดิแล้วก็จะมาเหลือ2ชั้นเขาเรียกเหลืองอะไรนะที่ ผมจำดอกไม่ได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยที่จริงผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เพราะว่าเวลามันออกดอกเนี่ยมันดกนะครับเนี่ยดกเหลืองเต็มต้นแล้วก็ดอก2ชั้นคอไม่ตกนะครับอันนี้เหลืองจักรพรรดิจะซ้อนประมาณสัก3ชั้น4ชั้นนะครับ นะอันตัวนี้น่าจะเป็นโอรสนะครับสีอมส้มๆนะครับ3ต้นนะครับ600ส่งฟรีนะครับ มาถาดที่8นะครับ ถาดที่8อันนี้ดอกสมัยเก่านะครับไม่รู้สีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ดอกสมัยเก่าก็ไม่รู้สีอะไรนะครับลุ้นดอกเอาเดอร์นะครับแต่ผลสวยแน่นอนนะครับเห็นไหม อันนี้ถาดที่8นะครับ อันนี้ก็ทรงพุ่มเห็นไหม จัดไว้แล้วนะครับเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็คือถึงแม้มันจะต้นเล็กต้นอะไรผมก็จัดกิ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถาดที่8 600 บาทส่งฟรีนะครับ มาถาดที่9นะครับถาดที่9ถาดที่9อันนี้แดงนะครับแดงกำมะหยี่นะครับอันนี้ทองอุไรเหลืองอมส้มนะครับนี่ นะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นลายนะครับเห็นไหม ผมก็จะวางเห็นไหม1 2 3เนี่ยนะครับท่านเอาไปท่านก็ต้องตัดนี่ตัดนี่นะครับ อันนี้รากนะครับรากเขานะครับ อันนี้รากเขานะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ นะครับเอาอันนี้ก็แดงอีกนะครับ600ส่งฟรีนะครับ มาถาดที่10นะครับถาดที่10นี่ไปลุ้นดอกออเดอร์นะครับไม่รู้ดอกอะไรนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นดอกสมัยเก่านะครับถ้าโขดอย่างเงี้ยอายุมันนานเนี่ยท่านต้องจงพึง คิดไว้เลยว่าเป็นดอกสมัยเก่านะครับนะฮะนี่ดอกสมัยเก่านะครับผมนะถาดที่10 600ส่งฟรีนะครับโขดสวยๆ เห็นไหมยาวเฟ้ยเลย นะครับ นะ600ส่งฟรีนะครับดูอย่างนี้นะครับ ครับมาถาดที่11นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องดึงออกก่อน เดี๋ยวผมจะรีวิวไม่ได้ ชื่อ ชื่อ โอเคนะครับ ถาดที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ถาดที่11นะครับถาดที่11นี่ก็น่าจะเป็นแดงขาวนะครับ แดงขาวไหมดอกเนี่ยกำลังจ่อดอกอยู่อันนี้ก็น่าจะเป็นชมพูขาวนะครับ ผมเดาเอานะครับ เห็นไหม เป็นพุ่มแล้วนะครับไม้อายุนานผมก็ตกแต่งพุ่มไว้นะฮะ ตกแต่งพุ่มไว้อันนี้ก็รากก็สวยนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะน่าจะเป็น แดงขาวนะครับเนี่ย600 บาทส่งฟรีนะครับ อันนี้ถาดที่11นะครับอาจจะมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยว ต้องลดแสงลงเห็นไหม เห็นไหมครับมันพร่าเกินถ้าเกิดแสงมันพอดีมันก็จะเห็น อันนี้ถาดที่12นะครับมาถาดที่12นี่อย่างนี้นะครับ ถาดที่12นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม นะครับ รากก็สวยนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นเหลืองเหมือนกันนะครับรากก็สวยนะครับไม้อายุนานแล้วเด้อนะครับ600ส่งฟรีอันนี้น่าจะเป็นขาวชมพูนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหลืองนะครับนี่ต้นนี้เหลืองต้นใหญ่นี่เหลืองนี่ขาวชมพู600ส่งฟรีนะครับผม ก็เปรียบเทียบกันดูนะครับเปรียบเทียบกันดู มาถาดที่ 13นะครับ13 13อันนี้แดงนะครับอันนี้แดงอันนี้แฟนซีนะ นี่ผมเสียบไว้เนี่ยยังไม่อะไรนะยังไม่แกะออกเลยนะครับแต่มันติดแล้วนะครับ ติดเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เห็นไหม มันติดแล้วนะครับนี่อ้าวไม่หลุดซะแล้วนี่ เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น มีม่วงนะครับมีม่วงแล้วก็มีแดงนะครับม่วงกับแดงอ้าว โขดสวยๆ600ส่งฟรีครับ อันนี้ถาดที่13นะครับ จำไว้นะครับมาถาดที่14นะครับ14แบบนี้นะ14ก็แบบนี้โขดลีลานะครับมีบิดมีเอี้ยวนิดนึงนะครับพอสไตล์เป็นบอนไซนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็น เหลืองล่องแดงนะครับเหลืองล่องแดง นะครับมีบิดนิดนึงนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นม่วงไต้หวันนะครับม่วงไต้หวัน นะครับ600ส่งฟรีนะครับผมนี่ นะครับ อันนี้ถาดที่14นะครับมาถาดที่15นะครับ ถาดที่15เอ้ยมีดอกอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นแดงนะครับใช่ไหมเอ่ย น่าจะเป็นแดงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบางครั้งมันมีดอกใหม่ด้วยนะครับพวกนี้นะครับ อันนี้3ต้นนะครับให้3ต้นอันนี้ได้โขดเอี้ยวไปด้วยนะครับ เห็นไหมโขดเอี้ยวไปด้วยนะครับแต่ว่าทรงพุ่มยังไม่ได้ตัดนะครับก็วางตำแหน่งกิ่งไว้แล้วนะครับเห็นไหม1 2 3เวลาท่านตัดท่านก็ต้องตัด นี่แล้วก็กิ่งนี้ต้องเอาไว้ยาวนะครับกิ่งนี้ต้องสั้นลงมานะครับเห็นไหม เนี่ยเวลาท่านตัดท่านต้องตัดเอากิ่งนี้ยาวนะครับตัดประมาณนี้นะครับกิ่งนี้ต้องสั้นลงมาหน่อยนะครับกิ่งนี้ก็สั้นลงมาหน่อยให้กิ่งให้มีประธานนะครับให้มีกิ่งประธานสักหนึ่งกิ่งนะครับอ้าว3ต้น600ส่งฟรีนะครับถาดที่15นะครับมาถาดที่16นะครับ ถาดที่16อันนี้แดงใบเล่นะครับ อันนี้แดงชัยไลนะครับอันนี้ชมพูอมขาวนี่สวยเด้อนะครับเหมือนดอกสมัยก่อนนะครับดอกใหญ่ด้วยนะครับต้นนี้นะครับ แดง ดูก่อนนะครับแดงใบเล่เห็นไหม เห็นทรงพุ่มไหม อันนี้คือไม้ที่ถูกตกแต่งไว้นะครับเกือบทุกต้นแล้วนะครับไอ้ที่ผมตกแต่งไว้นะครับไม่ได้ตกแต่งรากก็ตกแต่งข้างบนไว้นะครับเพื่อที่เกิดทรงพุ่มนะครับ เห็นไหมพุ่มหนาเลยใช่ไหม นั่นแหละนะครับก็600 บาทส่งฟรีครับผมอันนี้ แดงชัยไลนะครับเห็นไหมโคตร อันนี้แดงชัยไลนะครับ3ต้นนะครับ600 บาทส่งฟรี นะครับ 3 ต้น600 บาทส่งฟรี16แล้วนะครับมา17นะครับ17 17 17อึ๊บ ขยับหน่อยครับ17นี่จะเป็น750 บาทนะครับ750 บาทมาดูพวก750 บาททำไมมันถึงราคาอัพขึ้นมา150 บาทอันนี้แดงซ้อนนะครับ นะ น่าจะเป็นแดงซ้อนนะครับดอกสวยนะครับตอนนี้ ดูนะครับดูโขด นะใหญ่ไหมครับ ดูโขดดูกิ่ง อันนี้น่าจะเป็นล้นดอกเอานะครับตอนนี้นะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับเห็นไหมก็วางผมก็วางตำแหน่งไว้แล้วเห็นไหมกิ่งเมนผมอ่ะจะยาวนะครับ ปล่อยให้มันยาวนะครับเห็นไหมกิ่งข้างๆนี่จะสั้นนะครับเวลามันแตกออกมามันจะได้เป็นพุ่มนะครับทุกกิ่งนะครับทำไมผมมาขายราคานี้นะครับเห็นไหมผมวางตำแหน่งไว้อะนะครับนี่สั้น นี่สั้นสั้นกิ่งเมนยาวไหมครับ เห็นไหมกิ่งเนี่ยประธานนะครับยาวนะครับ เนี่ย750นะครับส่งฟรีนะครับ ดอกสีอะไรลืมบอกด้วย อันนี้ก็ผมอันนี้ไม่ทราบนะครับนี่ไม่ทราบ อันนี้น่าจะเป็นอ่อนออกแดงๆนะครับแดงใบเล่ประมาณนั้นนะอันนี้ดันแดงจักรพรรดิ อันนี้ลุ้นเอานะครับ700ส่ง750ส่งฟรีนะครับมา18นะครับถาดที่18นะครับ18นี่โอ้โหเบลเลอร์เบล่าเลย นี่ ดูนะครับ เหลือง นะครับเหลือง <laughs> ก็น่าจะเป็นเหลืองแล้วครับเหลืองนะครับยังไงผมก็ว่าเหลืองละเอา 80% เป็นเหลืองนะอันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ทราบลุ้นเอานะครับลุ้นเอา ทำไมไม่ชัดไปอย่างนั้น นะครับเนี่ย750นะครับส่งฟรีนะครับโขดมันใหญ่นะครับเพราะเฉพาะค่าส่งก็ตกไปน่าจะเป็น150 บาทแล้วมั้งนะครับผมก็กะเอานะครับ บางต้นมันยาวบางต้นมันสั้นเอามาต้นนี้นะครับ นี่รากพันกันแบบโอ้ย นะครับเป็นชั้นๆแล้วนะครับนี่ ดูอ่ะ ดูนะครับมันเป็นชั้นๆแล้วนะครับรากมันพันกันนะครับ อันนี้ก็ทรงนะครับทรงเขา นี่ดูรากเขานะครับ นี่ โอ้โห ผมก็ไปปลูกเลยนะครับปลูกเลยนะครับปลูกก็ปลูกประมาณนี้นะครับ ก็โชว์ข้างบนนะครับนี่ ดูรากเขานะครับ นี่อันนี้ก็ดูรากเขานะครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะ นี่ นะครับ750ส่งฟรีครับอันนี้น่าจะเป็นใบเล่นะครับแดงใบเล่ อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ทราบนะเดี๋ยวต้องไปลุ้นดอกเอาท่านเอาไปเนี่ยก็แนะนำนะครับ ท่านจะตากไว้ก็ได้นะครับตากไว้สัก2 อาทิตย์ก็ได้นะครับเราให้ใบร่วงให้หมดนะครับแล้วให้ใบใหม่ยอดใหม่แตกขึ้นมานะครับแล้วท่านลงปลูกนะครับ เจ๋งนะครับสวย ใบใหม่ออกมาเนี่ยจะสวยนะครับเนี่ยมีคนถามเยอะแยะเลยนะครับใบไม้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับช่วงนี้นะครับ ถ้ามันร่วงได้ปล่อยมันร่วงครับเดี๋ยวใบใหม่เกิดขึ้นมามันจะสวยนะครับ บางคนไลน์มาถามโอ้ยมันเกิดจากอะไร ผมก็แนะนำนะครับบอกว่าให้มันร่วงปล่อยนะครับที่ผมแนะนำว่าปล่อยนั่นนะครับ คือว่าปล่อยให้มันตามยถากรรมเลยครับ นะฮะ เนาะ ถ้าเกิดว่าไปแนะนำให้ใช้ยานู่นยานี่อีกโอ้ยท่านก็จะปวดหัวนะครับ ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็โผล่ใบใหม่ขึ้นมามันก็สวยนะครับอันนี้ถาดที่20นะครับอันนี้ถาดที่19นะครับ19เนาะให้ดูใหม่เด้อ อันนี้17นะครับ17 18นะครับ19นะครับมา20นะครับ20ก็ดูนะครับดูโคด ดูฟอร์มนะครับนี่ดูฟอร์ม นี่ไม้จัดฟอร์มนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ผมจัดเป็นทรงสูงนะครับเห็นไหมอันนี้ไม้จะได้ทรงพุ่มอันนี้กิ่งประธานนะครับแยกออกมาอันนี้กิ่งหลักกิ่งรองนะครับนะกิ่งใกล้ปลายยอดนะครับอันนี้กิ่งชุดข้างล่างนะครับชุดข้างล่างในชุดข้างล่างนะครับเห็นไหม นะครับ อันนี้เฉพาะค่าส่งนี่ก็น่าจะ150แล้วนะครับนี่ สองต้นนี้นะครับ อันนี้วางกิ่งไว้ให้มันยาวๆนี่นี่น่าจะเป็นแดงนะครับนี่น่าจะเป็นแดงนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหลือง แดงกับเหลืองอยู่ใกล้กันอีก เนาะ <laughs> เอาอันนี้ครับเห็นไหมใหญ่นะครับ นี่ใหญ่ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ใหญ่นะครับดู700นะครับ50 750ส่งฟรีนะครับอันนี้ท่านต้องไปตัดเหมือนกันนะครับ ตัดทดนะครับตัดทดแต่ตัดทางปลายเด้ออย่าตัดต่ำมากนักนะครับเพราะว่าทำเป็นไม้ทรงสูงไปนะครับ ถาดที่20แล้วนะครับถาดที่21นะครับ21มาเลย21แบบนี้นะครับนี่ดูโขด จับให้ดูเลยนะครับใหญ่ไหมเบลเลอร์นะ นี่ใหญ่ไหม อุ้ยลวง นู่น เบลเลอร์เลยนะครับ เปิดให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหม เห็นไหม นะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็น แดงนะครับถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย มันคนละอย่างครับใบคนละอย่างกันนะ ลุ้นเอาลุ้นเอานะครับขอให้โขดมาดีทรงมาได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันก็สวยนะครับนะ750นะครับส่งฟรีถาดที่21นะครับ มาถาดที่22นะครับราคา 1,000 มาดูกันหน่อยนะครับ มันได้3ต้นนะครับได้พุ่มแล้วอันนี้ก็แดงนะครับ แดงเพิ่งจะแตกยอดใหม่เห็นไหมท่านต้องไปตัดนะครับอยากให้ดอกออกทำไงตัดสิครับ นี่ถ้าท่านได้ไปนะผมแนะนำเลยครับตัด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 เสร็จทำไงครับลงปลูกครับท่านได้เห็นดอกแน่นอนนะครับ ตัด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 แล้วลงปลูกนะครับ ตัดแล้วทิ้งไว้สัก อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับอาทิตย์หนึ่งพอให้มันมีตายอดแตกขึ้นมานะครับเนี่ยตัดให้ได้ทรงพุ่มนะครับกิ่งเมนเห็นไหมผมวางกิ่งเมนไว้นะครับกิ่งเมนนี่ก็ต้องให้สูงกว่าเพื่อนนะครับตัดเสร็จปั๊บ ได้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับพอมีตาแตกๆขึ้นมานะครับท่านลงปลูกเลยนะครับ รับรองท่านได้เห็นดอกนะครับ อันนี้ก็โอ้โหโขด เปิดให้ดูนะครับ อันนี้นะ ไอ้โขดมันยาวลงมานี่เลยนะครับอันนี้เหมาะกับกระถาง ทรงไหนอะ ทรงสูงๆนะครับเนี่ย เห็นไหม ลงมานี่เลยนะครับ โอ้อันนี้เป็นลุ้นดอกเอานะครับอันนี้ดอกสมัยเก่าแน่ๆนะครับ ก็น่าจะเป็นม่วงนะครับตัวนี้ม่วงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เหลืองจักรพรรดินะครับนี่ทรงพุ่มเลยนะครับ อันนี้ท่านไปท่านก็ต้องตัดแต่งทรงพุ่มหน่อยนะครับว่าผมปล่อยเลี้ยงยาวไว้เพื่อเลี้ยงกิ่งให้มันเยอะให้เยอะเข้าไว้เนี่ยเลี้ยงกิ่งให้เยอะเข้าไว้แต่ทรงพุ่มยังไม่ได้นะครับท่านไปตัดหน่อยนะครับเห็นไหม อันนี้คือการเลี้ยงกิ่งไว้นะครับ อ้าว 1,000 บาทนะครับถาดที่นี่มีแดงมีม่วงมีเหลืองนะครับ ถาดที่22นะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ เนี่ยมีแดง เหลืองม่วงนะครับ ถาดที่23ถาดสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ อันนี้ มันกำลังแตกยอดมาใหม่นะครับ โอ้แตกยอดมาใหม่ก็ถอนมาซะนะอุ้ยร่วง อันนี้ดูโขดนะครับ โอ้โหสวยไหมครับ สวยนะครับเวลาปลูก เนี่ยเวลาโชว์ขึ้นมานะครับเวลาปลูกแค่นี้นะครับ ปลูกแค่นี้นะครับแค่ปลายรากนะครับ โชว์ขึ้นมาครับดูโขดพันกันนะครับสวยนะครับอันนี้ก็โขดใหญ่ไปลุ้นดอกเอานะครับนี่ ผมก็ไม่ทราบมันดอกอะไรนี่ก็โขดใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ย โอ้เต็มมือ นะครับปลูกแล้วก็ไปลุ้นดอกเอานะครับ 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็โขดลีลานะครับ ลีลาอันนี้ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะดอกอะไรเนี่ยน่าจะเป็นแดงนะครับแดงตัวนี้น่าจะเป็นแดง 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ อันนี้ก็ได้ใหญ่ได้พุ่มนะครับอันนี้ก็ได้ลีลานะครับอ่ะท่านก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะครับมันสวยทั้งหมดนะครับ นี่ มันสวยทั้งหมดนะครับ ในพุ่มอันนี้พุ่มยังไม่ได้นะครับอันนี้พุ่มได้แล้วนะครับ ตัดทดได้แล้วนะครับ อ่ะสองถาดนี้ ถาดละ 1,000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะฮะ23 ถาดนะครับก็รีวิวไปก็ เวลาก็กินไป24 นาทีแล้วนะครับ ก็เบอร์โทรติดต่อก็เหมือนเดิมนะครับ098นะครับ008 3074นะครับ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนนะครับด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น อะไรถ้า Facebook ผมไม่มีนะครับ Facebook ไม่มีนะครับมีแต่เบอร์นี้แหละครับเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับหรือท่านจะโทรมาก็ได้นะครับท่านจะไลน์มาก็ได้นะครับ นะครับคลิปนะครับท่านต้องดูนะครับว่าเป็นคลิปวันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ12 ตุลาคม 2564นะครับ ต้องเป็นคลิปวันนี้นะครับ บางคนโทรมานะครับคลิปวันนู่นวันนี้มีไหมถ้าเกิดว่าหลังจากวันนี้ไปนะครับก็คือ ก่อนหน้านี้นะครับคลิปที่ถ่ายก่อนคลิปนี้นะครับคือหมดไปแล้วนะครับหมดไปทุกต้นเลยนะครับนะฮะ <laughs> ส่วนมากสวนะครับสวจะไม่ค่อยได้ดูเนาะนะครับบางครั้งเปิดมาเจอปั๊บผมสนใจเลยเนี่ยนะครับสนใจก็โทรเลยนะครับโทรมาหาผมผมก็ต้องบอกท่านก่อนนะครับว่ามันหมดแล้วนะครับก็ต้องเป็นคลิปใหม่ๆนะครับก็ให้ท่านกดติดตามนะครับกดติดตามเสร็จปั๊บกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่า กระดิ่งเนี่ยมันสำคัญตรงไหนครับสำคัญตรงที่ว่าท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนเพื่อนนะครับนะฮะแล้วการเพิ่มไลน์สำคัญตรงไหนครับการเพิ่มไลน์นี้ก็สำคัญตรงที่ว่าผมจะได้ส่งลิงก์ให้ท่านดูก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่าบางคนสนใจนะครับท่านยังไม่มีไลน์นะครับ ไม่มีไลน์ก็ผมก็ไม่สามารถที่จะส่งให้ท่านได้นะครับบางครั้งแต่ถ้าท่านมีไลน์นะครับผมก็ส่งเลยนะครับส่งลิงก์ให้ท่านได้ดูเลยนะครับท่านก็จะได้ดูนะครับ โอเคนะครับจากช่องBakh Thong channel ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผม ที่ท่านรับชมคลิปจนจบนะครับผม สวัสดีครับ